กลับมาพบกันต่อกับช่วงสุดท้ายของรายการ Pet Lover by Jerhigh ครับ มีอีกหนึ่งงานสำหรับผู้ที่รักสัตว์มาฝากกันครับ โดยงานนี้นะครับ ชวนไขความลับสัตว์แสนมหัศจรรย์ ในงาน Seacon pet planet สัตว์ทะเลทรายกับตำนานเทพเจ้าอียิปต์ครับ โดยงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาครับ ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ ถนนศรีนครินทร์เพื่อให้ลูกค้าเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปที่ชื่นชอบสัตว์ได้ร่วมชมเพื่อเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ และสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับสัตว์ที่หาชมได้ยากหลากหลายสายพันธุ์ครับ ซึ่งแต่ละชนิดนะครับก็มีถิ่นกำเนิดมาจากทะเลทราย โดยเฉพาะสัตว์ในตำนานที่ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าอียิปต์โบราณ ที่เล่าขานกันมากว่า สามพัน ปี ภายใต้บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยมนต์ขลังแห่งดินแดนอารยธรรมอียิปต์ครับ
สำหรับงาน Seacon pet planet นะคะ เป็นงานสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยอย่างภาพยนตร์ God of Egypt เนี่ยกำลังมาฉายก่อนที่เราจะจัดงานแค่วันเดียว ก็คิดว่าเป็นอะไรที่หลายคนสนใจสัตว์ในทะเลทราย เราก็เลยนำธีมสัตว์ทะเลทราย แล้วก็สัตว์ของเทพเจ้าอียิปต์เนี่ยมาจัดแสดงภายในงานค่ะ เราก็จัดมาในภายใต้บรรยากาศทะเลทราย เข้ามาเนี่ยก็จะมีพีระมิด จะมีทะเลทราย มี รูปปั้นของเทพเจ้าของความเชื่อของอียิปต์นะคะ ในงานเนี่ยเราจะประกอบด้วยสองส่วนงานก็คือสัตว์ทะเลทราย นำโดยอูฐนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าแห่งทะเลทรายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีแมวเซอร์วัลเต่านะคะ มีกระต่ายหิน กิ้งก่านะคะ งูหางกระดิ่ง ซึ่งหาชมยากเหมือนกันนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของสัตว์เทพเจ้าอียิปต์นะคะ ตามความเชื่อของคนอียิปต์โบราณเนี่ย สัตว์บางชนิดเนี่ยเปรียบเสมือนเทพเจ้าอย่างเช่นเหยี่ยว เป็นเทพลานะคะ เป็นบิดาของเทพเจ้าอียิปต์ทั้งปวงนะคะ แล้วก็มีสัตว์อีกเก้าชนิด อย่างเช่นแกะมีเขาเป็นเทพขนำ ลาเป็นเทพเซตเป็นเทพแห่งความชั่วร้ายนะคะ หรือแมวแมวสฟิงค์เป็นเทพีบาส เป็นเทพเจ้าแห่งความรัก นอกเหนือจากนั้นก็จะมีงูเห่า มีวัว เทพีฮาทอร์นะคะ เป็นเทพแห่งความรักเหมือนกัน เป็นเทพของแม่ เป็นผู้ให้กำเนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีจระเข้ มีด้วง มีแมงป่อง สัตว์เหล่านี้เป็นตำนานของเทพเจ้า ซึ่งมีความเชื่อในแต่ละชนิดเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะ ซีคอนสแควร์เองเนี่ยก็จัดงานสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาติดต่อกันมาเป็น สิบ ปีนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ติดตามในปีต่อไปเราจะมีธีมที่แปลกใหม่กว่านี้แน่นอน